SMEs DIProm คิดต่างสร้างสไตล์สัปดาห์นี้สำหรับสาย healthy ที่กลัวแคลอรี่จากแป้ง รับรองจะต้องยิ้มแฉ่งกับผลิตภัณฑ์ทานดี ไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวหรือขนมจีน คุณก็ทานได้ทานดี เพราะสิ่งนี้เกิดมาเพื่อเรา
ต้องการที่จะให้สิ่งดีๆกับผู้บริโภค เพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ของเราทั้งหมดนะคะที่เราคิดค้นขึ้นมาเราคิดมาแล้วว่าผู้บริโภคจะได้ประโยชน์สูงสุด แล้วก็มีสุขภาพดีอย่างยั่งยืนด้วย
และถ้าใครอยากจะปรุงรสเพิ่ม คงต้องไปขอเติมกับพี่ฉัตรชัย ที่เปิดใจพูดแบบไม่มีเขียม เรื่องกระเทียมพริกป่น พริกดองของปรุงรส อนาคตจะส่งออกไกลไปทั่วโลกเลยทีเดียว
คนรู้จักแบรนด์ยังไม่เท่ากับคนรักแบรนด์ อันนี้สำคัญมากนะครับ คือคนรู้จักแบรนด์เราโอเค แต่คนที่รักในแบรนด์เราเนี่ยมันมีวิธีการจะทำยังไงให้คนที่รักแบรนด์เราได้
วันเสาร์นี้เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ